สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เรื่องราวอีกด้านหนึ่งที่วิทยาศาสตร์อาจอธิบายไม่ได้ แต่จิตวิญญาณและศรัทธาของผู้คนยังคงเชื่อมั่นในพลังอันลี้ลับที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ เรื่องราวของมนตราแห่งภูตวิชา วิชาหายตัว หนึ่งในตำนานศักดิ์สิทธิ์ที่เล่าขานอยู่เหนือกาลเวลา เป็นศาสตร์ที่ทั้งน่าพิศวง ขลัง และเต็มไปด้วยพลังของสมาธิและจิตที่บริสุทธิ์ เป็นมรดกทางจิตวิญญาณที่ถ่ายทอดจากครูบาอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ ในยุคโบราณ ก่อนถนนลาดยางจะทอดยาวไปทุกทิศ ก่อนแสงไฟฟ้าจะขับความมืดให้ถอยห่าง แผ่นดินไทยเต็มไปด้วยป่าเขา อันตราย และเหล่าโจรผู้ร้ายที่ซุ่มซ่อนอยู่ทุกแห่ง ผู้คนเดินทางด้วยความหวาดหวั่น และไม่มีสิ่งใดจะช่วยปกป้องพวกเขา นอกจากพลังแห่งศรัทธาและพระเกจิผู้เรืองอาคม ในบันทึกหลายฉบับ ทั้งคำครูและคำเล่าจากปากศิษย์รุ่นปู่รุ่นย่า ต่างกล่าวถึงวิชาหายตัว หรือคาถากำบังกาย เป็นสุดยอดอาคมแห่งการปกป้อง ไม่ใช่เพื่อโอ้อวด ไม่ใช่เพื่อเล่นสนุก แต่เพื่อช่วยให้ผู้ศรัทธารอดพ้นอันตรายในยามคับขัน ตำนานเล่าว่า พระอาจารย์ที่ฝึกวิชานี้จะต้องบำเพ็ญเพียรอย่างหนัก มีสมาธิที่มั่นคงราวกับภูเขา และมีศีลบริสุทธิ์ดุจสายน้ำจากยอดดอย จึงจะสามารถใช้วิชานี้ได้อย่างบริสุทธิ์และไม่ผิดครู หนึ่งในพระเกจิที่ได้รับการยกย่องว่าเชี่ยวชาญวิชากำบังกายที่สุด คือหลวงพ่อเดิม พุทธสโร แห่งวัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ ผู้คนต่างเรียกท่านว่าผู้เรืองอาคมในยุคสมัยนั้น ในวันที่บ้านเมืองยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน โจรผู้ร้ายชุกชุม ป่าเขาเต็มไปด้วยสัตว์ร้าย หลวงพ่อเดิมคือแสงสว่างเดียวของชาวบ้าน ผู้ที่ศรัทธาต่างเดินทางไกลเพื่อมาขอพึ่งบารมี หนึ่งในวิชาที่โด่งดังที่สุดของท่านคือ คาถากำบังกาย วิชาพรางกายให้คู่ต่อสู้มองไม่เห็น ไม่ใช่การหายตัวแบบภาพยนตร์ แต่เป็นการปิดประตูรับรู้ ทำให้สายตาของคู่คิดร้ายถูกบดบังชั่วขณะ จนไม่สามารถมองเห็นผู้ภาวนาได้ แม้จะยืนอยู่ตรงหน้า คาถากำบังกายของหลวงพ่อเดิม มีคำครูว่า ถ้าผู้ใดภาวนาด้วยจิตมั่นคง พลังของคาถาจะสร้างเหมือนม่านหมอกบางๆ ปกคลุมกาย บดบังสายตาผู้ไม่หวังดี คาถาศักดิ์สิทธิ์ของท่านว่า ณห้าม โมปิด พุทธมิดหัว ทาล้อมตัว ยะซ่อนหัว หายตัวบัดนี้ ผู้ที่จะเรียนวิชานี้ต้องมีความประพฤติดี ไม่ใช้เพื่อทำผิดศีลธรรม เพราะถือเป็นยอดวิชาที่ครูมอบให้เฉพาะผู้มีศีลเท่านั้น เรื่องเล่าขลัง ผู้ท้าลองของหายตัวต่อหน้า ครั้งหนึ่ง มีชายจากต่างถิ่น เดินทางมาที่วัดหนองโพเพื่อลองของ อยากรู้ว่าหลวงพ่อเดิมขลังจริง หรือเป็นเพียงคำเล่าเรื่อง ท่านไม่ได้โกรธ ไม่ได้ถือสา เพียงยิ้มอย่างสงบ และกล่าวว่า โยม ตาเห็นได้แค่รูป แต่จิตต่างหากที่เห็นความจริง จากนั้นท่านหลับตาแน่น กำมือหนึ่งครั้ง ทันใดนั้นเอง ร่างของหลวงพ่อเดิมค่อยๆเลือนหายไป คล้ายถูกหมอกบางๆ กลืนเข้าไปในอากาศ
บางคนกล่าวว่าท่านยังยืนอยู่ที่เดิม แต่ทุกคนกลับมองไม่เห็นร่าง ราวกับสายตาถูกปิดกั้นโดยสิ่งลี้ลับบางอย่าง ผู้ท้าลองถึงกับรีบกราบลงแทบเท้า และขอฝากตัวเป็นศิษย์ทันที ชายหนุ่มคนหนึ่งเคยเล่าว่า ระหว่างเดินทางผ่านป่ารกชัฏ เขาถูกรุมล้อมโดยโจรกลุ่มใหญ่ ไร้ทางหนี ไร้ที่กำบัง ด้วยความสิ้นหวัง เขานึกถึงหลวงพ่อเดิม ตั้งจิตสวดคาถากำบังกายในใจ เพียงอึดใจเดียว โจรทั้งกลุ่มต่างทำหน้าเลิ่กลั่ก เดินวนไปมา มองซ้ายมองขวาอย่างสับสน มันหายไปไหนวะ เสียงหนึ่งตะโกนดังลั่น แต่แท้จริงแล้ว ชายผู้นั้นยืนอยู่ตรงหน้าโจร เพียงแต่สายตาของพวกมันมองไม่เห็นเขาอีกต่อไป เขารอดชีวิตกลับบ้าน และมากราบหลวงพ่อด้วยน้ำตาแห่งความซาบซึ้งในวันรุ่งขึ้น คาถากำบังกายบทเต็มตามที่ครูบาอาจารย์สืบทอด ตั้งนะโมสามจบ ณห้าม โมปิด พุทธมิดหัว ทาล้อมตัว ยะซ่อนหัว หายตัวบัดนี้ ณจงงง โมจังงัง พุทธกำบัง ทาละลาย ยะสูญหาย อนัตตาสูญเปล่า เมื่อผู้ภาวนาเอาจิตแน่วแน่ อาคมนี้จะเกิดสภาวะที่เรียกว่ากำบังตา ไม่ใช่หายไปจริงๆ แต่เป็นการทำให้คู่ต่อสู้ไม่สามารถรับรู้การมีอยู่ของเราได้ ดุจยืนอยู่ในเงามืด ทั้งที่อยู่ตรงหน้า แม้วิชานี้จะฟังดูเหลือเชื่อ แต่มรดกที่แท้จริงที่ครูบาอาจารย์ต้องการสอนคือ อำนาจใดๆจะสำเร็จได้ก็ต้องเกิดจากจิตที่บริสุทธิ์ ผู้มีศีล มีสมาธิ และตั้งอยู่ในคุณธรรมเท่านั้น จึงจะใช้พลังใดๆได้อย่างปลอดภัย และไม่ผิดครู ตำนานจึงไม่ใช่เพียงเรื่องลี้ลับ แต่เป็นเครื่องเตือนใจว่าพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอยู่ในจิตที่บริสุทธิ์ของมนุษย์ ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่าน ถ้าท่านชอบเรื่องเล่าแนวพุทธคุณ ตำนานพระเกจิแบบนี้ ขอฝากให้กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปคุณภาพมาเล่าให้ฟังกันต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวลี้ลับบทถัดไป ขอให้ทุกท่านประสบความสุข ความสว่าง และความร่มเย็น สวัสดีครับ